สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะมาลง เลขเด่นล่างนะระยะยาว จำนวน2สูตรนะครับซึ่งเป็นสูตรเดิมนะครับที่ถูกต่อเนื่องกันมา2งวดรวดนะฮะ เดินมาก็ ทั้งสองสูตรเดินมาก็80กว่างวดนะครับ80-90งวดนะฮะ เดี๋ยวเรา มาดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผม เมื่อวิดีโอที่แล้วนะผมเพิ่งลงวิดีโอที่แล้วไปเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา พอดีว่าไอ้ลงแต้มรวม2ตัวล่างนะที่ถูกต่อเนื่องกันมา2งวดรวดแล้วเหมือนกันนะครับระยะยาว4สูตรนะครับ สูตรที่4นะครับผมลืมบวกค่าคงที่ลงไปนะฮะสูตรหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะมาแก้ไขให้นะฮะ นะ สูตรที่4นะค่าคงที่6นะครับ นะผมได้แก้ไขไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือสูตรนี้นะ ผมลืมบวกนะฮะทุกอย่างนะ ผิดพลาดสูตรนี้สูตรเดียวนะฮะ ผลลัพธ์เมื่อก่อนได้2นะครับ พอบวก6ก็จะได้8นะครับก็ได้เลข8 9 0 1 2 3 4 6นะครับ ซึ่งตัวชนนะครับ เมื่อก่อนชนที่3 5 8 6 4ครับก็เลข5ไม่เป็นตัวชนนะก็กลับกลายเป็นว่าได้3 8 6 1 9นะทั้ง4สูตรนะครับ3 8 6 1 9นะครับ4สูตร สูตรที่4นะครับที่ผม ลืมไปนะ ก็คือตัวนี้นะแต้มรวม2ตัวล่างนะ สูตรที่4ก็คือสูตรนี้นะ เลข6ค่าคงที่ลืม นะ อันนี้4สูตรเดิมนะครับสูตรที่ใช้งวดนี้ก็4สูตรนี้แหละครับ9 9 4 6ที่บวกค่าคงที่ อะไร ถูกป่ะ น่าจะถูกนะเอ้ยนี่งวด852ใช่ไหม852นะฮะ มาออก63นะครับ63ก็คือ63 2ตัวล่าง63นะครับ ก็ ถัดมาก็ วันนี้นะวันที่ผ่านมาวันก่อนหน้านี้นะจาก852ก็ มาออก865 86 852 865 2ตัวล่างก็63นะครับก็คือได้63นะครับทั้ง4สูตรนะครับ จากนั้นเรามาทำ2ตัวล่างงวด ก่อนหน้านี้ที่ออก8 6 5ได้63นะครับ ผลลัพธ์ก็ได้31นะครับ งวดที่ผ่านมานะ31ก็คือแต้ม4นะครับ4นะครับก็คือสูตรที่4นะ เลข6ค่าคงที่นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ผมมา แก้ไขวันนี้ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือ ผลลัพธ์จากได้2นะ จากได้2มาเป็นได้8นะครับบวก6นะครับ ก็ตัวชนก็ เด่นแต้มรวม2ตัวล่างนะครับได้แต้ม3แต้ม8แต้ม6แล้วก็แต้ม1แต้ม9นะครับ โอเคนะเดี๋ยวตามนี้เดี๋ยวเรามาดู เลขเด่นล่างนะครับ เลขเด่นล่างเด่นล่าง ซึ่ง เด่นล่างเดี๋ยวนะแป๊บ เลขเด่นล่างครับ แต้มรวมนี่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะ เข้าใจตรงกันตามนี้ เรามาดูเลขเด่นล่างนะ เด่นล่าง2สูตรนะครับ เดี๋ยว เด่นล่าง2สูตร ก่อนหน้านี้2วันที่ผ่านมานะลงถูกลงช่องมานะ เด่นล่าง ผลก็ ผล63นะครับ ผล63นะ ผล63นะครับ ก็ได้63นะครับ63ต้อง2สูตรก็เดินต่อนะครับชนกันที่6 7 8นะครับ ส่วนงวดที่แล้วนะครับ ก็ ทำต่อก็อะไรนี้นะ ทั้งสองสูตรนะครับ ผลออก31นะผล31ผลก่อน ผล31นะครับ เด่นล่างนะผล31สูตรที่1ได้เลข3นะครับ สูตรที่2ได้เลข1นะ ก็ คล้ายๆกับงวดก่อนหน้านี้นะ ตัวชนไม่เดิน ตัวไม่ชนจับชุดกันก็ได้2ตัวล่างเหมือนเดิมก็คือชุดนี้ ตามหนึ่งอันนี้ผมจับชุดให้นะสมาชิก ผมไม่ได้ตัดเอาอย่างอื่นมาตัดให้นะครับ จับชุดให้มัน ครบ ว่าถ้าคือ2สูตรเดินอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยผมใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ จับเป็นแนวทางให้ คือถ้าหากทั้ง2สูตรเดินนะครับใน2สูตรเนี้ย ที่ผมจับชุดไว้ทั้งหมดเนี่ยออกแน่นอน แต่ผมไม่เอาเลขตัวอื่นมาตัดให้ผมไม่เอาแต้มมาตัดผมไม่เอาอะไรมาตัดให้นะฮะ ผมแค่จับชุดคลุมไว้เฉยๆนะฮะ สมาชิก ต้อง ผู้ชมจะต้อง ไปหาเลขเด่น มาตัดให้เหลือน้อยเองแล้วก็เหลือเอาแต้มรวม2ตัวล่าง มาตัด อีกทีนึงมันจะเหลือน้อยชุดกว่านี้นะอันนี้ผมไม่ได้ตัดอะไรให้เลยนะ ผมทำคลุมไว้ให้นะ ก็ทั้ง2งวดนะฮะ เดินเข้ามาทั้ง2งวดนะครับ วันนี้ก็ได้31งวดที่ผ่านมาก็ได้63นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าวันนี้ เขาจะ เดินอีกหรือเปล่าทั้ง2สูตรนะครับ เดี๋ยวมาดูสถิติคร่าวๆกันสักนิดหนึ่ง เมื่อกี้ก็ ให้ดูไปแล้วนะครับผล นะครับ วิธีการทำนะครับผมบอกคร่าวๆให้สัก งวดหนึ่งนะครับ ใช้หลักพัน4ครั้ง หลัก10 1ครั้งหลักร้อยหนึ่งหลักหน่วย1ครั้งหน่วยท้าย2ตัว1ครั้งร้อยหน้าที่1 3ครั้ง10หน้าที่2 2ครั้งหน่วยหน้าที่2 1ครั้งแล้วมาบวก4 9คงที่นะครับ2กับ6ได้8 8กับ5ได้3 3กับ9ได้2 2บวก0ได้2 2กับ2ได้4 4กับ2ได้6 6กับ4ได้0นะครับ บวก2ได้2บวก4ได้6จากนั้นบวก1นะ7 8นะครับเลข5ตัวนะได้ผลออก0 0ได้เลข0นะครับวันที่แล้วก็ได้เลข3นะ ส่วนสูตรที่2สูตรที่2นะครับ สถิติการเดินก็ใกล้เคียงกันนะครับเกือบ90งวดนะครับ สูตรที่2ใช้หลักหน่วย3ครั้ง10ท้าย2ตัว2ครั้งร้อยหน้าที่1 3ครั้งหน่วยหน้าที่1 1ครั้งหน่วยหน้าที่2 1ครั้งร้อยท้ายที่1 1ครั้งร้อยท้ายที่2 2ครั้งบวก9ค่าคงที่5บวก0ได้5 5บวก0ได้5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้0 0บวก0ได้0 0บวก0ได้0 0บวก9นะได้9บวก1 3ครั้งนะ9 0 1 2แล้วก็ตัวหลังบวก3เป็น5นะ ก็ผลออก0 0ได้0นะ เมื่อที่แล้วก็ได้9 0 1 2 5ก็ผลออก3 1ก็ได้เลข1โอเคนะทั้งสองสูตรนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยว ไอ้ สองวันที่ผ่านมาสองสูตรเนี้ยผมจับ ไอ้นั้นให้นะจับ ชุด แบบทั้งสองสูตรทั้งสองสูตรเดินอ่ะ ก็จะออก ที่ผมเขียนไว้ให้นะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะจับแบบนี้แหละแต่ผมจะ เอาเลขเด่นมา เอามาตัดให้เป็นเลขเด่นแต่ยังไม่ได้ตัด เลขออกนะครับก็คือให้มันเห็นชัดขึ้นว่า มีความน่าจะเด่นขึ้นมา คู่ไหนบ้างนะฮะ จะได้เป็นไกด์ไลน์แนวทางกัน เริ่มกันเลย บวกกันเลยนะครับ6 4 24 4นะ4กับ5ได้9 9กับ6ได้5 5บวก1ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2ได้1 1บวก2ได้3 3บวก4ได้7นะ7บวก2ได้9 9บวก4ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 7 9 3 4 5สุดที่2 8กับ6ได้4 4กับ3ได้7 7กับ1ได้8 8กับ2ได้0 0กับ4ได้4 4บวก9ได้3 3บวก1กัน3ครั้งนะ3 1 3แล้วบวก1ไปทีละ ครั้ง3ครั้งนะ3 4 5 6 4 5 6บวก3ได้9 7 9บวก4ได้3 4 5 7 8 3สูตรที่2สูตรลับได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก3ได้9นะตัวชนนะตัวชนทั้ง2สูตรชนที่3 4 5 9 3 4 5 9ถูกต้องนะ ตัวที่ไม่ชนก็ สูตรละ1ตัวก็คือเลข7สูตรที่1สูตรที่2ก็คือเลข6นะ เดี๋ยวเรามาจับชุดกันเลยนะครับ จับชุดเหมือน2งวดที่ผ่านมานั่นแหละผมจับชุดแบบลอยไว้ให้ก่อนนะฮะ ชุดแบบลอยแล้วก็เดี๋ยวเอา แต้มรวม2ตัวล่าง เป็นตัวเสริมให้เป็นตัวเด่นขึ้นมานะ จากนั้นก็ ผู้ชมก็ ไปพิจารณากันดูว่าจะใช้ ชอบตัวไหนแล้วก็จะเอาสูตรไหนมาตัดก็แล้วแต่นะครับใช้วิจารณญาณกันดูนะ ผมเริ่มจาก76จัดการเรื่อง76ก่อนนะก็คือสูตรที่1ไม่ชนก็คือ7สูตรที่2ไม่ชนก็คือ6นะครับ จัดจาก76ไว้ก่อน จะรวมกันไปเลย ชุดรวมนะ76จับชุดทีเดียวนะฮะ76เสร็จแล้วก็73 74นะ นี่นะเดี๋ยวผมเขียนจะได้ดูชัด73 74 75 79นะครับ73 74 75 79 93 94 95 96 99 93 94 95 96 99 33 34 35 36 39 33 34 35 36 35 36 34 35 36 39มีแล้วนะ มันจะมี เดี๋ยวมันจะชนกัน เยอะเกินไป นะโอเคจบนะครับ39มีแล้วนะ ต่อมา4นะ43มีแล้วนะ43ก็มีแล้ว44นะ44 45 45 46 46 46 49 94มีอยู่แล้วนะ เพราะชุดนี้เป็นชุดโต๊ดนะครับ ต่อไปคือเลข5 53 54 53มีแล้วนะ54มีแล้วนะครับ55 56 56 56รู้สึกว่ามันจะคุ้นๆ56อ๋อ56ยังนะ56นะครับ59 59มีแล้วนะ ทีนี้ เลข คือผมจะจับชุดชนิดที่ว่าถ้าทั้งสองสูตรนี้ยังเดินต่อเนื่อง กันทั้งสองสูตรนะครับ เลขที่ผมจับชุดไว้ทั้งหมดเนี่ย ยังไงก็ออก2ตัวล่างครับ ตอนนี้ ทั้งสองสูตรเนี่ย เลขเดินทั้งสิ้น6ตัวนะฮะ เลขยังขาดอยู่4ตัว ก็คือขาด0128นะฮะทั้งสองสูตร เลขขาด0128นะฮะ ขาด10128นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะใช้เลข3459มาประกบกับเลขขาดอยู่ก็คือ0128นะครับ3 4 5 9นะครับ0128 0128 0128 นะครับ เดี๋ยว แยกให้เห็นก่อน ชุดตัวมันเองได้เคลียร์เรียบร้อยนะ ก็คือทั้งสองสูตรเนี่ยที่เป็นชุดเขาเรียกว่าตัวของเขาเองเนี่ยเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะจบแล้วนะ ต่อไปนี้เป็นเรื่องของ 3 4 5 9 มาเจอกับ0128นะฮะ จับจุดโต๊ดไปเลยนะ30 31 32 38นะครับ4 46ชุด8 30นะครับ31 32 38 40 41 42 48 50 51 52 58 0 51 52 58 90 91 92 98 92 98ถ้าทั้งสองสูตร คงเดินนะอย่างที่บอกไป ตัวเลข2ตัวล่างจะอยู่ในนี้นะ ทีนี้เรามาแจมกับตัวเลข เด่นแต้มรวม2ตัวล่าง ซึ่งทั้ง เด่นล่างทั้งสองสูตรและเด่นแต้มรวม2ตัวล่าง ทั้งสองงวดนะครับ ก็คือเขา ถูกต่อเนื่องกันมา เด่นล่างก็ถูกต่อเนื่องกันมา2งวดแล้วก็แต้มรวม2ตัวล่างก็ถูกต่อเนื่องกันมา2งวดนะครับ ตอนนี้เรามาใช้ประโยชน์ร่วมกันนะทีนี้ให้เขามาประกบกันเลย นะฮะ เบื้องต้นจะเป็นประมาณนี้เพื่อที่จะเราจะได้เห็นตัวเลข โผล่ขึ้นมาชัดขึ้นว่า มันมีความเป็นไปได้ของหลังจากมาประกบกับ แต้มเด่นแล้วเนี่ย เมื่อยกเขาไปพิจารณากับตัวเลขเด่นชุดอื่นๆดูว่า มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ มันจะได้มองเห็นชัดขึ้นนะความหมายของผมนะ แต้ม เด่นแต้มรวมสองตัวล่างได้แต้ม38619นะ3 8 6 1 9นะ 3 8 6 1 9ไล่ตั้งแต่ทางนี้ก่อนเลยนะ แต้ม3แต้ม8ไล่1 3 6 9 8ดีกว่า1 3 6 9 8 1 3 6 9 8 1 3 6 9 8นะครับก็ทางนี้1 2 3 4 5 6 6ชุดนะครับ ถัดมานะครับทางนี้บ้าง1 3 6 9 8นะครับ1แต้ม1แต้ม1แต้ม3แต้ม6แต้ม9แต้ม8นะครับแต้มรวม2ตัวล่าง1 3 9 8นะครับ นะก็ ทั้งหมดนะครับตอนนี้ตัวเลขได้โดนแยกมาเป็นสองฝั่งโดยการที่ว่า เราได้นำ แต้มเด่น มาตัด ออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือถ้าแต้มเด่น เดินด้วยนะก็จะได้เลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ชุดนะครับ2ตัวล่าง15ชุดนะครับชุดตดนะ ซึ่งเป็นการ ตัดครั้งแรกนะครับ ตัดครั้งแรกนะครับความหมายก็คือ การตัดครั้งที่2เราจะใช้เลขปักหลักตัดก็ได้นะปักหลัก10เด่นหลักหน่วยเด่นหรือไม่ก็ เด่นล่างสูตรอื่นๆนะครับ เราจะตัดก็ได้หรือจะเป็นชุดรองก็ได้ครับแล้วก็แล้วแต่ ยังมีวิธีการตัดอีกหลายอย่างที่ ให้ตัวเลข ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มันลดน้อยลงได้นะฮะแต่ให้พิจารณาระมัดระวังหน่อยฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าทั้งสองอย่างเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นแต้มหรือว่าจะเป็นเลขเด่นนะมันจะเดินต่อเหมือนทั้งสองงวดที่ผ่านมาหรือไม่นะ แต่เอาเป็นว่าเขามีโอกาสก็แล้วกันเนื่องจากว่า เราเห็นที่ผ่านมาก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่มากน้อยแค่ไหนก็ ดีกว่า ที่ว่า ไปเสี่ยงในสิ่งที่เรายังไม่เคยพิสูจน์อย่างน้อยเราก็พิสูจน์มาแล้วสองงวดก็น่าจะมีโอกาสลุ้นกันนะครับ ว่าคงจะเดินต่อเนาะ อะไรเงี้ยก็เวลาเราเอาตัวอื่นมาตัดให้ระวังนิดนึงว่า ดูดีๆก่อนว่า ไปตัดนิ้วร้ายนิ้วให้ตัดนิ้วร้ายออกไปตัดนิ้วดีออกใช่ นะครับ กี่ชุดแล้วเมื่อกี้ลืมละ3เอาไหมนะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ชุดนะฮะ10รวมชุดรวมเด่นนะฮะ16ชุดนะฮะ ตัดครั้งแรกเหลือ16ชุดแต่ครั้งที่2ก็คงจะเหลือ8ชุดนะ ตัดสรุปเป็นเลขเด่นก็คงจะเหลือ4ชุดนะ หวังว่าอย่างนั้นนะครับขอให้มัน เดินต่อนะครับพวกเราจะได้ <coughs> มีโอกาสถูกรางวัลกันนะครับ เมื่อที่ผ่านมาก็หลายคนนะครับ ผู้ชมในช่องแล้วก็ สมาชิกนะ ก็ถูกรางวัลกันนะครับ จะถูกมากถูกน้อยก็ดีกว่าเสียนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่า ให้เป็นแนวทางกันไว้นะครับประกอบการพิจารณากันนะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ